ในกลุ่มคนที่มีปัญหาติดเชื้อ HIV เพิ่ม สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือในกลุ่มคนที่มีคุณภาพชีวิตปกติไม่ติดเชื้อ HIV คนที่ติดเชื้อ HIV โดยเฉพาะถ้ามีการหนักมากๆ CD8 จะต่ำจะต่ำมากๆ อย่างเช่นในกรณีรายนี้นะคุณนุชผู้บริโภครายหนึ่งของเราที่อยู่ที่เยอรมันนะครับ เขามี CD8 อยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบสอง เซลล์ ในการใช้อยู่ สาม เดือน เขาเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งพันเก้าร้อย เพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืมค่ะ
ในขณะที่อีกคนหนึ่งคือคุณดิน นี่คืออาสาสมัครของเราซึ่งเคยมาให้คำสัมภาษณ์ที่นี่แล้ว CD8 เพิ่มขึ้นจาก สามร้อยเจ็ดสิบ เป็น แปดร้อยสี่สิบเก้า เซลล์เลย เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เมื่อมันเพิ่มอย่างนี้เราก็รู้อยู่ว่า CD8 เซลล์เซลล์ทีพิก้าเนี่ยมันจัดการกับเชื้อ HIV นะที่อยู่ในเซลล์ที่ติดเชื้อ มันจึงได้ไม่แปลกใจเลยครับว่า HIV มันถึงได้สลายไปอย่างรวดเร็ว
อืม
ด้วยประสิทธิภาพของ CD8 ที่เพิ่มขึ้นมากนั่นเองนะครับ คนที่ติดเชื้อหนักๆ CD4 จะถูกทำลายไปมากๆจนกระทั่งต่ำกว่า สองร้อย เซลล์ต่อคิวบิกมิลลิเมตรเนี่ยนะคือกลุ่มคนเหล่านี้เป็นกลุ่มคนที่ติดเชื้อฉวยโอกาสได้ เรามีอาสาสมัครมา ยี่สิบ ราย แล้วเราก็พบว่าให้เขาใช้คนละเก้าแคปซูลในหนึ่งเดือน คนเหล่านี้ CD4 เพิ่มขึ้นเกินกว่า สองร้อย ทุกคนนะครับ โดยสรุปแล้วคือสามารถเพิ่มขึ้นได้ถึง สองร้อยแปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
โดยที่ไม่มีผลข้างเคียงใดๆเลย จึงอย่าได้แปลกใจครับ ประสิทธิภาพภูมิคุ้มกันบำบัดของเราจึงสามารถจัดการกับเชื้อ HIV ได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่ง